สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาติดฟิล์ม AirTag กันค่ะ ฟิล์ม AirTag นี้ปอยสั่งมาราคาไม่แพงนะคะ ไม่ถึง ยี่สิบ บาทค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาเปิดดูที่ด้านในซองกันค่ะ ที่ด้านในที่ให้มาก็จะมีเป็นกระดาษเปียกแล้วก็กระดาษแห้งนะคะ แล้วก็ฟิล์มอีกสองอันค่ะ มีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กเอาไว้ติดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ทีนี้มาเริ่มจากกระดาษเปียกก่อนนะคะ แล้วก็แบบแห้งค่ะ เราจะเริ่มติดฟิล์มแผ่นเล็กก่อนนะคะ ติดที่ด้านหน้าที่มีโลโก้ Apple ค่ะ ขั้นแรกก็เอาส่วนปลายที่ยื่นนี้ออกนะคะ จากนั้นก็ติดฟิล์มลงไปบน AirTag เลยค่ะ นี่ค่ะ กะให้อยู่กึ่งกลางนะคะ จากนั้นก็รูดติดให้สนิทค่ะ นี่ค่ะ หลังจากรูดติดสนิทเรียบร้อยแล้วก็ให้ดึงสติกเกอร์แผ่นนี้ออกมานะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จไปหนึ่งฝั่งค่ะ ถัดมามาต่อที่ด้านหลังนะคะ ที่ด้านหลังก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอากระดาษเปียกเช็ดก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยกระดาษแห้งค่ะ แล้วก็ลอกฟิล์มออกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ติดตัวฟิล์มลงไปนะคะ แล้วก็รูดให้เรียบค่ะ นี่ค่ะ พอรูดเรียบสนิทดีแล้วก็ให้ดึงแผ่นสติกเกอร์ด้านบนออกนะคะ นี่ค่ะ แผ่นด้านล่างก็จะติดเนียนสนิทดีเลยนะคะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปอยเพิ่งลองติดครั้งแรกปอยก็รู้สึกว่าติดง่ายดีเลยค่ะ ติดแล้วก็เนียนเรียบดีด้วยนะคะ แค่นี้ก็สามารถป้องกัน AirTag ของเราจากรอยขีดข่วนได้แล้วค่ะ แถมฟิล์มก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ